สวัสดีครับมื้อนี้ผมสิพามาเฮ็ดวิธีเก็บพริก เก็บไว้ใช้เป็นเดือนครับเฮ็ดแบบใด เดี๋ยวเฮาไปเบิ่ง กันเลยครับ ต่อไปครับเฮาก็เด็ดขวานมันออกครับนี่ครับขวานมันครับ เด็ดขวานมันออกเลยครับ สูตรนี้เฮาก็สิบ่ล้างครับ เฮาก็เด็ดพริกเป็นที่เรียบร้อยครับขวานมันครับสูตรนี้เฮาก็สิบ่ล้างน้ำครับ ถ้าเฮาล้างน้ำเฮาต้องซับให้มันแห้งครับแต่ว่าสูตรนี้เฮาบ่ต้องล้างน้ำครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปไปเบิ่งกันเลยครับ จากนั้นครับเฮาก็เอากล่องครับนี่คือกล่องเฮาครับแล้วก็กระดาษเช็ดชู่วางแนวนี้ครับจากนั้นเฮาก็เอาพริกที่เฮาเด็ดขวัญครับใส่ลงไปเลยครับ เฮาก็เอา กระดาษเช็ดชู่ครับทับอีกที่ครับ นี่ครับ ปิดฝาครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับนี่คือวิธีเก็บพริกครับเก็บไว้ใส่ ร่นโดนก็ได้ครับบ่ยุ่งยากความครับบ่หลายขั้นตอนความครับลองเฮ็ดนำมึงเด้อครับ
ถ้ามักคลิปนี้แล้วกดไลก์กด ซับสไครบ์ให้ผมแหน่เด้อ